สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์
จี พี เอ็กซ์
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมได้นำเสนอข่าวว่าทาง Kawasaki เตรียมเปิดตัวรถรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เจ็ตสกีอีก สอง ลำ ซึ่งณตอนนั้นครับผมก็ได้ทำบทวิเคราะห์เอาไว้ คาดว่ามันน่าจะเป็นรถรุ่นอะไร ซึ่งถ้าเกิดตอนนั้นเพื่อนๆยังไม่รับชมครับ ก็ลองดูได้ที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบน แต่วันนี้มันได้คลอดออกมาแล้วและผมวิเคราะห์ผิด เพราะหนึ่งในสองโมเดลเป็นโมเดลที่สำคัญเลย แล้วก็มีข่าวลือมาอย่างยาวนานนั่นก็คือตัว zx-4RR เพราะมันมีข่าวมานานแล้วครับ ตั้งแต่ตอนที่ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เปิดตัวใหม่ๆด้วย ขณะที่อีกหนึ่งโมเดลก็คือ เอช ทู เอส เอ็กซ์ เอส อี ซึ่งแน่นอนครับในคลิปนี้เราขอพูดหลักๆก็คือตัว Ninja zx-4RR กันก่อนเลย อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเลยครับ ถ้าเราพูดถึงรูปลักษณ์ของมันก็ดูหน้าตาแทบจะไม่แตกต่างจากตัวรุ่นน้องอย่าง แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ เลย จุดแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยครับ นั่นก็คือจานดิสด้านหน้าให้มาเป็นแบบจานดิสคู่ แล้วก็ท่อไอเสียลักษณะที่เป็นแบบออกใต้ท้อง ก็เปลี่ยนมาเป็นออกทางด้านข้างขวาเหมือนกับตัวรุ่นพี่ แซด เอ็กซ์ คลาสกลางขึ้นไป นอกจากนั้นเลยก็คือลายของมันที่ออกมาตอนนี้จะเป็นลาย เค อาร์ ที เพียงอย่างเดียว เป็นสีเขียวตัดด้วยสีดำ และแน่นอนเลยก็คือลวดลายตั้งแต่ตัวถังน้ำมันพาดมาจนแฟริ่งทางด้านหน้าครับ ก็จะเป็นโลโก้ สี่ แล้วก็ ดับเบิล อาร์ จุดเด่นของรถคันนี้ก็คงหนีไม่พ้นเครื่องยนต์พิกัด สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี แบบ สี่ สูบเรียง สิบหก วาล์วระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ความกว้างกระบอกสูบคูณช่วงชักจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด คูณด้วย สามสิบเก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด สิบสองจุดสาม ต่อ หนึ่ง ส่งกำลังผ่านเกียร์แบบ หก สปีด คลัตช์มือ ซึ่งจะมาพร้อมกับระบบ Slip Assist Clutch แล้วก็มี Quick Shifter ให้มาเป็นแบบ Two Way ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของระบบ Traction Control ปรับได้ สาม ระดับ และยังสามารถปิดระบบได้ นอกจากนี้ครับ Power Mode ก็สามารถปรับได้ Full แล้วก็ Low ในแบบเดียวกับตัว แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ชุดหน้าจอให้มาเป็นแบบจอสี ที เอฟ ที มาพร้อมกับระบบ Rideology App น้ำหนักตัวของมันครับ ก็หนักขึ้นมาอีกไม่มาก เพราะว่า Curb Weight จะอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัม รายละเอียดสเปค ออปชั่นอื่นๆครับ ทางด้านหน้าก็จะเป็นโช้คอัพ Upside Down จากโชว่าแบบ เอส เอฟ เอฟ บี พี ขนาดแกน สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรเท่าเดิม สามารถปรับสปริง preload ได้ ส่วนทางด้านหลังครับ ก็จะเป็นโช้คเดี่ยวในลักษณะวางแบบ Horizon Backlink มาพร้อมกับกระปุก Piggyback สามารถปรับได้ทั้งสปริง preload rebound แล้วก็ Compression และด้วยความที่มันอัพ ซี ซี เพิ่มขึ้นมาครับ ขนาดไซส์ยางทางด้านหลังเนี่ยก็อัปเกรดเพิ่มขึ้นมาด้วย โดยด้านหลังจะขยับขึ้นมาอยู่ที่ไซส์ หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ ขอบ สิบเจ็ด เหมือนเดิม ส่วนตัวระบบดิสเบรกครับ ทางด้านหน้า เนื่องจากให้มาเป็นแบบจานดิสคู่ครับ เขาจึงลดขนาดจานลงเล็กน้อยจาก สามร้อยสิบ เหลืออยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร โดยทำงานร่วมกับปั๊มคาลิปเปอร์ สี่ pot โอ อี เอ็ม ตีโลโก้ Kawasaki เช่นเดิม ส่วนด้านหลังเป็นจานเดี่ยวขนาดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับปั๊มคาลิปเปอร์ หนึ่ง pot ขณะที่ความสูงเบาะครับ ดูจะสูงขึ้นอยู่พอสมควรจาก เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ขึ้นมาอยู่ที่ แปดร้อย มิลลิเมตร อย่างไรก็ดีครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากและยังไม่มีข้อมูลออกมาเลยณขณะนี้ก็คือเรื่องของตัวเลขพละกำลังแรงม้า เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ครับ ได้มีข่าวลือออกมาว่ามันน่าจะมีแรงม้ามากกว่า เจ็ดสิบ ตัว เพราะเนื่องจากตัว ยี่สิบห้า อาร์ ปัจจุบันก็มีพละกำลังราวๆ ห้าสิบเอ็ด แรงม้าแล้ว ซึ่งตัวเลขข้อมูลแรงม้าครับ ถ้าเกิดมีการอัปเดตแบบ Official เดี๋ยวผมจะขออนุญาตมาใส่ไว้ใน Description หรือทางปักหมุดเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่ง ประเด็นต่อมาเลยที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ มันจะขายในเมืองไทยไหม แล้วถ้าเกิดขายเนี่ยมาเมื่อไหร่ อันนี้ผมต้องบอกก่อนครับ ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปตามไทม์ไลน์ของตัว แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ Global Launch ครั้งแรกในโลกก็คือจะอยู่ที่โตเกียวมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเก้า แล้วก็เข้าไทยในช่วงบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบ ใช้เวลาห่างกันอยู่ประมาณเกือบๆ สอง ไตรมาส ห้า เดือน ซึ่งส่วนตัวทางผมเองครับ ก็คาดว่ามันจะทำตลาดในไทยปีนี้อย่างแน่นอน แต่จะมาทันมอเตอร์โชว์ในเดือนมีนาคมนี้หรือไม่ เพราะเหลือเวลาอีกประมาณเดือนกว่าๆ ไม่เต็ม สอง เดือน ตรงนี้เราต้องมารอดูไปพร้อมๆกันครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนติดตามในส่วนของ Channel MotoRival เราแล้วก็ตัว facebook dot com slash motorival กันไปด้วย ไว้ผมจะมาทยอยอัปเดตข่าวเกี่ยวกับตัว zx-4rr นี้กันต่อในคลิปต่อไปครับ วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ จี พี เอ็กซ์